88 Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้ นะครับเป็น อะไรอ่ะ GPS นะครับ GPS Garmin นะครับของ Garmin นะฮะ ก็เป็นตัว อีกหนึ่งตัวที่ลูกค้าฝากขายนะครับ ลูกค้าฝากขาย ฝากทำไมตอนแรกลูกค้ามีเรืออยู่แล้วก็ขายเรือไปนะครับ เขาก็ถอดออกมาจากเรือนะครับ ซื้อมามือหนึ่งเลยเนี่ยหลายหมื่นอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ฝากขายนะฮะถ้า ท่านไหนที่มีเรืออยากได้ GPS ไปติดเรือนะครับ ก็แนะนำเลยตัวนี้เลยนะครับ ก็หมายนอกหมายในเนี่ยเพียบหมดนะครับ เขาลงไว้เพียบเลยนะฮะด้านในกล่องเขาก็จะมีอะไรมาให้นี่เป็นตัวล็อกนะครับ ตัวคล้องหน้าจอนะครับ ชุดสายนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบสแกนข้างนะครับ สแกนข้างเรือ นะครับผมชุดสายพร้อมกับตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอนะครับ เดี๋ยวค่อยดูทีหลังแล้วกัน ดูอย่างอื่นก่อน นะฮะ ก็มีอุปกรณ์ชุดต่อพ่วงพวกนี้ นะครับ นี่ชุดต่อพ่วง ใบรับประกันนะครับไดแกรมใบคู่มืออะไรพวกนี้เนี่ย นี่ อันนี้ยางรองนะครับ ลูกยางรองกันรอยกันอะไรพวกนี้ นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกคู่มือ นะ ก็ครบนะครับ ค่อนข้างครบนะฮะ ก็เจ้าของเขาก็ซื้อมามือหนึ่งเลยนะ ไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ใช้งาน ใช้งานแล้ว แต่ว่าขายเรือก็เลยถอดชุดนี้ออกมาขายนะครับ มาดูเจ้าตัวหน้าจอกันดีกว่า เขาบอกว่าหมายเพียบเลยนะ เห็นไหมครับ นี่คือ หน้าจอนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ก็ดูถุงนี่ยังไม่แกะเลยนะ เห็นไหมครับ ถุงยังไม่ได้แกะออกเลยนะ ก็คือใช้งานถนอมมากๆนะครับ ใช้งานแบบถนอมโคตรๆนะครับ ดูปลั๊ก นี่ ขั้วดีทุกตัวนะครับ ไม่มีหัก นะครับผม ดูด้านหน้า เดี๋ยวแกะหน้าจอให้ดู ตัวนี้เป็นแผ่นกั้นหน้าจอนะครับ นี่ นะครับ เงา สวยมากๆนะครับ เห็นไหมเงางามมากๆเลย นะครับผมตัวนี้ นะ มันไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว sounder นะ มันเป็น GPS นะครับ เอาไว้ดูหมายดูอะไรนะครับ ดูจุดว่าเราอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ ไม่ให้เราหลงนะฮะกลางทะเล แล้วก็เรื่องระบบของ Garmin เนี่ยเขาชัวร์อยู่แล้วนะครับ ไว้ใจได้แน่นอนนะฮะ นะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะสำหรับพวกนี้นะครับ แล้วก็สภาพ ใหม่สวยๆเลยนะครับผมสวยมากนะครับ พร้อมใช้งานจริงๆ เนี่ยไปถึงก็แค่ยกขึ้นต่อกับอุปกรณ์ของเรือต่อไฟต่ออะไรก็ใช้งานได้เลยครับผมนะมีของให้ครบครันนะฮะพร้อมกล่องนะฮะราคาชุดนี้อยู่ที่ 29,900 บาทนะครับก็ถ้าสนใจก็ต่อรองกันได้นะครับต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะเจ้าของเขาบอกว่าต่อรองกันได้อีกสักหน่อยนึงนะครับแต่แล้วก็ราคาเปิดให้เท่านี้นะก็ลองเช็คราคาของใหม่ดูก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงชื่อรุ่นลงอะไรไว้ให้นะครับผมเรียบร้อยเลยนะครับนะราคานี้ก็ถือว่าถูกแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะ